เหมือนเด็กเลยเนาะ
ใครเป็นเด็ก
พาว พูดลอยๆอ่ะ
อย่าให้รู้นะ ว่าเราเป็นเด็กอ่ะ
ชดาน
เฮ้ย โคตรน่ากินเลยอ่ะ เฮ้ย เออมิก ถามอะไรหน่อยดิ แล้ว ทำไมมิกถึงชวนเรามาทำขนมอ่ะ
เดี่ยวเคยได้ยินไหมว่า เวลามีคนเศร้าอ่ะ กินขนมหวานแล้วจะอารมณ์ดีขึ้น เราไม่รู้ว่าเดี่ยวเป็นอะไรอ่ะ แต่อย่าทำให้เดี่ยวรู้สึกดีขึ้น เมื่อกี้เห็นเดี่ยวถามเราเรื่องวาดรูปอ่ะ อยากลองวาดไหม
อยาก
งั้นมานี่ เดี๋ยวเราสอนเอง นี่ ไม่ใช่ของเล่นนะ เอาจริงๆแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวค่อยๆหลับตานะ แล้วก็ถือดินสอนี้ไว้ ลองวาดหน้าใครสักคน ใครที่เดี่ยวคิดถึงสุดก็ได้ โดยมีกฎอยู่ว่า ห้ามยกดินสอขึ้น โอเคไหม
โอเค
ลองดู ถ้าเดี่ยววาดเสร็จแล้วอะ ลืมตาได้นะ ดีขึ้นไหม หายคิดถึงบ้างไหม
ดีขึ้นนะ แต่ไม่หายคิดถึงเลยอะ ไม่อยากรู้หรอว่าเราวาดใครอะ
ถ้าเดี่ยวอยากเล่า เดี๋ยวก็คงเล่าอ่ะ ถูกไหม
เมื่อวันก่อนเนี่ย เราไปเจอลูกพี่ลูกน้องมา แล้วก็ทำอาหารกินกันเหมือนตอนเด็กๆ เป็นเมนูที่อาม่าชอบทำให้กินตอนเด็กๆอ่ะ เราก็เลย คิดถึงอาม่า แต่อาม่าเราเสียแล้วนะ วันนั้นน่ะ อาม่าอยู่บ้านคนเดียว แล้วพ่อกับแม่ก็กำลังรับเรากลับจากค่ายอ่ะ แต่พอมาถึงบ้านน่ะ อาม่าก็ทิ้งพวกเราไปแล้ว เราคิดมาตลอดเลยนะ ว่าถ้าตอนนั้นเราไม่ไปเข้าค่ายอ่ะ อาม่าคงมีคนอยู่ด้วย แล้ววันนี้อาม่าก็คงอยู่อ่ะ อาม่าคงไม่ปล่อยให้เรากินข้าวคนเดียวแบบนี้อ่ะ ไม่รู้ป่ะ ตอนนั้นเราโคตรโกรธตัวเองเลย เราโกรธตัวเองมากเลย เราก็กลัว เรากลัวว่าเราจะเสียใครไปอีกอ่ะ
เดี่ยวไม่ได้ผิดซะหน่อย
อาม่า เดี๋ยวคิดถึงอาม่านะ
เลือกมาหนึ่งสี ทำไมถึงเลือกสีนี้อะ
ไม่รู้ดิ
เราคิดว่า เดี่ยวน่าจะชอบสีเหลืองมากกว่า
ตอนแรกก็ชอบสีเหลืองแหละ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ใจถึงสั่งให้เรียกสีนี้อะ
เดี๋ยวรู้ไหม เราชอบสีฟ้ามากเลยอะ ทุกๆครั้งที่มองสีฟ้า เรารู้สึกปลอดภัยอะ
อืม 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 เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ ผมคุณชายขนมหวานครับ
เป็นไรอ่ะ
กินขนมหวานไหมครับ
กินครับ
กินเยอะ
นี่แน่
แกล้งคุณชายขนมหวานเหรอครับ
เปล่าครับเอ้ย เฮ้ย อย่านะ
มาได้แล้วฉันขอเลยพอจะพอควรพอได้แล้วไม่มีที่ไปหรือไง ทำไมจ้องตามแต่ฉันไอ้ความเหงา
เพราะว่ามิกซ์เองเนี่ยก็กินข้าวคนเดียวไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ใช่ เพราะมิกเป็นห่วงเราต่างหาก
<laughs> คนเหมือนกันก็ต้องอยู่ด้วยกันล่ะนะ
คนเหมือนกัน กินข้าวคนเดียวไม่ได้เหมือนกัน
เรื่องของนายเลยคนดูก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าทำไมนายถึงกินข้าวคนเดียวไม่ได้ แล้วเพื่อนนายล่ะ นายรู้เหรอว่าทำไมเขาถึงกินข้าวคนเดียวไม่ได้
จริงด้วย เราไม่เคยถามมิกเลยนี่หว่า ว่าทำไมกินข้าวคนเดียวไม่ได้ ที่ผ่านมา เรามองแต่ปัญหาของตัวเองอะ ทั้งๆที่เราก็รู้นะ ว่ามิกกินข้าวคนเดียวไม่ได้อะ แต่เราไม่เคยถามมิกเลยว่ะ
และนายล่ะอยากรู้ไหมล่ะว่าทำไม
อยากดิ
<laughs> นั่นก็เป็นเรื่องของนายเลยที่ต้องหาคำตอบเอาเองแล้วล่ะนายเดียว
กูมีวิธีเฮ็ดให้มึงกินข้าวผู้เดียวได้แล้ว
มึงว่ามันจะกินได้ปะวะ
พอดีเราให้เพื่อนมาติวด้วยอ่ะ เก่งมาก
หากไม่มีใคร
เด็กชายเดียว
ไม่ต้องเสียใจ เรายังมีกันและกันในทุกคืนทุกวันไม่ต้องร้องไห้จะไม่เดียวดายเธอยังมีฉันเป็นเพื่อนเธอตลอดไป หากไม่มี ใคร ไม่ต้องเสียใจ เรายังมีกันและกันในทุกคืนทุกวัน ไม่ต้องร้องไห้จะไม่เดียวดายเธอยังมีฉัน You never eat alone บอกว่าจะมือใด บอกว่าสิไปไส บ่ต้องยานเฮาสิบ่ทิมกัน